มาฮอดแล้วเด้อจ้าบัดนี้มาฮอดวัดแล้วฮอดอันเจ้าแม่พันชาติแล้วจ้ะกำลังทำพิธี อันพ่อจำเพิ่นกำลังทำพิธีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวพี่น้อง เขามาเบิ่งเด้อจ้ะ เพราะว่าสิทำพิธีขอปู่เพิ่นแล้วล่ะจ้ะ แต่ว่าเหลือเจ้าแม่พันชาติ
อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะเลนะตังสังฆังปูชยามะ สาธุสาธุพุทธคารวตาธัมมาคารวตาสังฆคารวตาศีลาคารวตาสมาธิคารวตาปมาทาคารวตากัลยาณมิตตาโสอัตตะอหังมันตามิสัพพะทาพุทธบูชามหาเดชวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโพหวะโหสาธุขาคันทัพพนาคาเตทันตาสันติเจยังมุนิวะละวจนังสาธุสุนันตุ สาธุโลคาสุระอากาศเทราสุระภูมิสถาน วัดว่าอารามแห่งไหนมีลูกหลานมาขอโชคขอลาภขอของนิมิต ให้เห็นเด้อเจ้าแม่พันธาตุญาพันธาตุเอ้ยขอจงเป็นบันดาลนิมิตให้ลูกให้หลานเห็นเด้อ ให้สันวันดีมาขอโชคขอลาภจ้า
สาธุ
เอาแป้งไหม แป้ง
เอาพ่อ
แป้งมาทา
จ้ะยับเข้าไป
แป้งมาทา ท่ามองนี่ล่ะ
เอาพ่อเอา
ถ้าเดี๋ยวยังหาหมองท่าก่อน หมองนี่ท่าหมองนี่หาก่อนมาขอเพิ่นวันก่อนนี่
เอออืม ท่ามองนี่มัน
865 วัน8นี่6หาอยู่นี่
เออเทียก่อนนี่แม่นบ่
เพิ่นให้ 8วันก่อนมาขอ
ในงวดนี่แม่นบ่พ่อ
มาเมื่อก่อนนี่
เออ
มา13คำมัน
เออ
865อยู่นี่
865มาเอามื้อวานมื้อก่อนแต่ว่า
ได้ 865
มื้อนี้ ย่าเพิ่นสิให้ตัวใดจ้ะมาเบิ่งเด้อ
เจ๊แปลงใส่มือนะ ตรงนี้ล่ะ
เอาชื่อนี่ล่ะนี่พ่อนี่ล่ะ
นี่บ่
จ้ะจ้ะ
คือแตกแท้
นั่นแหละชื่อหมอง เออนั่นล่ะหมองพ่อจานปัดออกนั่นแหละ
แตก ถ้าแป้งหอมๆหน่อยยาก
อืมแป้งหอมๆบอกชัดๆโดดเด้อย่าเอ้ยอย่าสุปิดสุบังลูกหลานเป็นสะพานบุญให้ได้เฮ็ดได้สร้างวัดวาอารามบ้านเฮา พี่น้องผู้ถ้าติดตามก็หลาย เพิ่นถ้าเบิ่งว่าสิ ได้ตัวใด เบิ่งบ่ออกแล้ว
ไม่ได้แล้วแฮ่งปึกแฮ่งหนา
จ้าแฮ่งปึกแฮ่งหนา ให้ชัดๆเด้อจ้าย่า
เอาบัดนี้
เป็นสะพานบุญให้ เบิ่งเด้อพี่น้องบัดนี้ ตัวใด ตัวใดเห็นบ่ ตัวใดเห็นบ่ผู้ใดเห็นบ่นี่
451ว่ะ
คือมีสามมีสี่มี
มีสี่มีห้ามีหนึ่ง
เห็นบ่พี่น้องตาไผตามันเด้อจ้ะนี่
ตายยังบ่ดี
แล้วแต่บารมีไผ เบิ่งเอา มีห้า
แล้วตัวหน้าเนี่ยตัวหน้าเลขสี่ออกชัดเจนอยู่นี่ ตัวกลางตัวหาตัวล่างนี่ตัวหนึ่งนี่
ใส่ตัวกลาง
นี่ตัวกลาง
ชี้ให้เบิ่งนั่น
นี่ตัวกลางนี่ ถือแสงไฟนี่
ใส่ นี่บ่นี่บ่
นี่มันคือแสงไฟตัวนี้ตัวกลางเลยนั่น เลขหานั่น
เออแม่นอยู่นี่ห้าหาหยังนี่
เลข
นั่นล่ะ
มองปลายไฟนี่เลขหนึ่งนี่
เลขหาตัวใหญ่พุ่นเลาเขียน
นี่
เขียนชื่อนั่นล่ะจั่งไรที่นั่นว่าเขาเจ้าว่าเลขออก
นี่ มี
นี่หัวเลขหนึ่งนี่มองปลายไฟนี่ มองข้างหน้านี่มองปลายไฟทั้งนี้เลขสี่นี่ เลขสี่ชัดขนาดเลย
จัด
เต็มเต็มรถ เฮ็ดให้มาแล้ว
อืมให้ได้เฮ็ดได้สร้างตัวเนาะ ผู้เพิ่นถ้าเบิ่งถ้าหยังก็ยังมีอยู่
ตัวเก่าตัวเก่า สี่เต็มเต็มมา เจอ32คือเขาได้หรอนี่นี่
อืม สี่หยัง
นี่หนึ่ง แล้วจะสิตีใส่เอา
เอา
ที่ว่า 32
เอา
อย่าว่าจั่งซั้นเด้
นี่
เว้าเป็นอันนี้โลด
ต้องบอกชัด
32
32
ๆเห็นบ่ศาลเพิ่นเอาหยังมาใส่เห็นบ่ เพิ่นบอก ชัดคักชัดแน่
เบิ่งให้ตุจำเพิ่นมาเพิ่น สิมาบายเพิ่นเลยอีก
เอาเพิ่นมาแล้วนะเพิ่นขอแล้วนะนี่นะ เอานี่เด้เบิ่งดูตุจาดเอาไฟออก เอาตากล้อง
เอาสบายใจ
สามหยังอัน37บ่ โอ้ยอย่าให้หลายตัว
นี่เขามีแต่เลขที่มันกล้าย้อน
อืม451เห็นบ่คือกัน
แต่ลุงขีดเราเห็น32 32สิไม่เลขล่างวะ
พ่อใหญ่ขีด
432อ่ะ
432ว่าซั่น เห็นบ่คือกันจะมานำกัน
แล้วสีล่างสีบนแล้วหำแต่ว่ากูเห็นสั้น
เออ เห็นตัวใดก็เว้าใหม่ดูตุ ตุ
ฮะ
ถามพ่อใหญ่ขีดดูเห็นตัวใดก็เว้าใหม่เด้อ
ลุงเห็นตัวไหนก่อน
432ไว้
432
432
แต่ว่าอันสองตาหั่นอัน
นี่พูดไปบอก
พ่อใหญ่ศาสตร์กับน้องมิมเห็นนั่น
ไม่เคียม นี่พูดบอกพูดหน่อยกัน
451
เอ้า
บอกพูดบอก ว่ามา
ผมมาถามว่าถ่า ฮะ
เอา
62
ผมเห็น
นี่สองนี่สองนี่อ๋อ
หา
นี่สอง
เนี่ยอยู่นี่สอง
บ่แม่นสองให้ชัดเจนจะไปส่องหยัง
ตัวนี้สี่อยู่นี่
มันเป็นได้ทั้งหาทั้งหก62 52อะไรประมาณ
มีสองตัวนี้มันกลาง ว่าไป แจ้ง
เอาไฟยับออก
ซื้อบ้างคือบ่รูปยับไปในซื้อจาน
ตัวใดล่ะเห็นบ่ มาเบิ่งแหม่ตู้
ว่าเพิ่นผมเห็นตัวเก่า
ตัวเก่าก็คืออัน
451ที่ผมเห็น
451แต่ว่าอันพอตู้เพิ่น
แต่ว่าเลขหลังลางเที่ยก็เป็นคล้ายๆคือเลข3
คือ3คือ7ติ
อืม ก็เบิ่งสิคือเจ็ด ก็เบิ่งแล้วมันสิมีมาอีกนี่โค้งมานี่อีก
ห่วย
แล้วเป็นแค่สาม
เอา ตัวใดพี่น้องเบิ่ง
เป็นจั่งใดเบิ่งจั่งใดก็มีแต่หาเนาะ ไปวางได้บ่
ผมเห็นที่แรกผมเห็นแต่หาผมเห็น451
นี่เพิ่นท่าไม้ก็หาแหม
ครับ
บ่หนีหามันบ่
ช่วงเทิงเลยน่ะ323เทิงสุด
323
มันใส่หาโคโล
เพิ่นอันนั้นลูกหลานเนี่ยเพิ่นเอาให้ลูกให้
นี่ได้สิบอกให้เด้อ เนี่ย
นั่น
1 2
หลาน
สาม
3นี่2 3 4โอ้3 3 2 4
สามสี่สอง
324
เออ3 2 4นั่นนะ นั่น ชัดเจนเลยตัวนี้
พระอาจารย์มันเห็น324ได้พี่น้อง
3 2 4นั่นน่ะ
324
เออ นั่น
เอาพ่อใหญ่หานเห็นตัวใดเห็นคือกันล่ะเนาะ
อืม
บ่แม่นว่าขอขางของเด้อมันเห็นอยู่
เออ
บ่
แล้วตัวเดียวกันละนี่ตัวนี้
เออ
เออนั่นล่ะนั่นช่องเจ้าไอ้ที่เจ้าทายไปนี่ แต่ว่า3นี่ชัดเลยเนาะ
อยู่ทั้งหน้านี่บ่
3
ข้างหน้าไง
สามทั้งนานน่ะ
แล้วก็ 2อยู่กลาง4
324
สองอยู่กลางยี่สิบสี่อยู่หลังๆ
อยู่หลัง
เออให้สรุปได้เด้อย่าเอ้ยอย่าสู่ให้หลายตัวลิตนผู้
เออนั่นน่ะเป็น 4เด้
3 2 4
นี้ให้ได้ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานให้
นี่เป็น
สร้างต้นโพเงินโพทองนำกันมาเฮ็ดวัดบ้าอารามเฮาให้เจริญ
นี่ละ
ตามลงตามลงตามลง
รุ่งเรือง
จบแล้ว
ไฟเออ
พอแล้ว
นั่นล่ะ อย่าขึ้นไป
324เนาะ
3 2 4เต็มๆเลยนั่น
อืม
แม่นเห็นคือกันนั่นคือกัน
จ้าจ้าสรุปแล้ว 324ย่าเพิ่นให้
มันสิเบิดอีกจังหน่อยน้ำมือลอตเตอรี่
จะเกิดไป
เท่านี้ล่ะ
สาม
กูเพิ่นให้ไป
เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง
คือสามีจังเปิด
งวดรุ่นก็สิได้เอาต่อไปย่าเพิ่นบ่ได้ให้หลายตัวดอกนี่
รอไผล่ะ